สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคิมกับจ่อย แฟมิลี่ นะคะ วันนี้นะคะคิมก็อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ อยู่โซน เขาพระนะคะ วันนี้นะคะคิมก็จะมาต้มอาหารนะคะ ต้มข้าวนะคะ ให้กับสุนัขจรจัดนะคะ ที่อยู่เกิดที่เกิดจากริมเขื่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะคิมก็ต้องขอ ขอบคุณคุณ ทิติสิรินะคะ เอฟ ซี ของคิมเองนะคะ คุณทิติสิริดอกพุธนะคะ จากช่องคู่หูคู่เที่ยวนะคะ ที่บริจาคอันนี้มานะคะ นี่นะคะ บริจาคข้าวสารมานะคะ นี่นะคะข้าวสารแล้วก็ บริจาคมาม่านะคะ ตอนนี้คิมได้รับแล้วนะคะ คิมก็จะมาต้มข้าว ต้มข้าวแล้วก็ต้มมาม่านะคะ ให้สุนัขจรจัดนะคะ ที่เกิดจากริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โซนเขาพระนะคะ ตอนนี้คิมขอขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ คุณ ทิติสิริดอกพุธนะคะ จากช่องนะคะ คู่หูคู่เที่ยวนะคะ ที่บริจาคมาขอให้ให้ท่านนะคะ ให้น้องรักนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ตอนนี้ จะน้องหมาจะได้กินแล้วนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะคิมก็จะต้ม เอามาม่าใส่ไปด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ แม่อย่ากัดกันลูกอะไรล่ะหืม จะกัดกันทำไมล่ะ เดี๋ยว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  เออรอก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ข้าวสุกก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยกินเนาะ สวัสดีค่ะตอนนี้ตอนนี้นะคะข้าวต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้คิมกำลังผึ่งให้เย็นก่อนนะคะไปชมกันเลยนะคะหมาจะได้กินแล้วนะคะ หมาจะได้กินแล้ว มันยังร้อนอยู่ มันยังร้อนอยู่ มันก็ยังมีความร้อนอยู่นะคะ ไอ้คิมต้อง เอาใส่ถุง มาแล้วลูกแบ่งกันกินนะห้ามกัดกันนะ ถ้าใครกัดกันโดนนะ เดี๋ยวก่อนห้ามกัดกัน ห้ามกัดกัน ห้ามกัดกันนะลูก มานี่เร็วมานี่มาแบ่งกันนี้นี่ ห้ามกัดกันนะ มาแบ่งกันกินลูก มาทางนี้มั่งห้ามกัดกันนะใครกัดกันโดน ใครกัดกันโดนนะ อ่ะ มันยังร้อนอยู่ มันมีความร้อนอยู่ อ่ะเดี๋ยวแบ่งแบ่งแบ่งกัน อ่ะ ห้ามกัดกันนะ มานี่มาอ่ะเร็ว ถุงก็ไม่ค่อยจะมี อะไรก็จะไม่มีใส่ อ่ะ มาแบ่งกันกิน เอามาทางนี้มั่งเร็วเลย นี่ทางนี้นี่ลูก แน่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 ห้ามกัดกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครกัดกันโดนอ่ะ เออวันนี้มีเยอะ อ่ะ นี่แบ่งแบ่งกันไป นี่ อะไรเออจะกัดอะไรนะมันร้องทำไมลูก อ่ะนี่ นี่เดี๋ยวมา อ่ะเออเดี๋ยวแบ่ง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 กัน ห้ามกัดกันเป็นที่สำคัญห้ามกัดกันนะถ้ากัดกันโดนนะ นะถ้าใครกัดกันโดนนะ บอกไปก่อนเลย อ่ะกินในนี้นี่กินกินในหม้อมั่งเร็วมา อ่ะ อ่ะกินในหม้อมั่งเร็วลูก อ่ะ อ่ะเร็วนี่ อ่ะกินในหม้อนี้มั่ง โอ้ย ยังไม่ทั่วถึงเลยถุงไปไหนหมดอ่ะ นี่ได้ได้ถุงแล้วอีกลูกนึงมา มานี่นะคะตัวตัวตัวไหนยังไม่ได้กินเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้กินอยู่เออเดี๋ยวตักให้กินอยู่รอก่อน ยังมีอีกนี่เห็นไหมนี่นี่ยังมีข้าวอยู่อีก ร้อนนะลูกร้อนนะร้อนนะค่อยๆกินนะ อ่าตัวขาวอยู่ ห้ามกัดกันนะ ไหนได้ไอ้นี่ล่ะตัวขาวไอ้ตัวดำนี่ล่ะ อ่ะตัวดำ เอา อีแดงก็ให้พลาดเลยกินตรงนี้กินตรงนี้ก็กินตรงนี้ที่จะไปฆ่าไปทางไหนแล้วลูกหือ เอา แบ่งกันกินให้ตัวนู้นมั่งอ่ะไหนละอ่ะ มาเร็วอ่ะ นี่อ่ะ แบ่งกันกินเลยห้ามกัดกันนะ แบ่งคนละทิศอ่ะ ไหนแล้ว อันนั้นไปไหนวะ เออให้กินแล้วเนี่ยมีข้าวเห็นไหมเนี่ยข้าวก็มีนะกิน ห้ามกัดกันนะ ไหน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 ตัวไหน ตัวไหนยังไม่ได้กินอ่ะ อ่ะมาแล้วนี่สาวอ่ะ มันร้อนนะค่อยๆกิน มันร้อนมันยังร้อนอยู่นะ นั่งอ่ะ กล้องฉัน กล้องฉันคว่ำ มันก็กัดกันอย่างนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะ กล้อง แน่ยัง ยังเลยยังเลยยัง ให้กินแล้วห้ามกัดกันดิห้ามกัดกันดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออกินแล้วกัดจะกัดกันทำไมล่ะโดนแน่เลยตัวไหนกัดเนี่ยนะ เออให้กินแล้วจะจะกัดกันอีกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดุมันนะโห เออเนี่ยค่อยๆกินนะลูกยังร้อนอยู่มันยังยังเย็นไม่มันยังเย็นไม่สนิท อ่ะ แน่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 กินแล้วห้ามกัดกัน ไหนแล้วอีแดงอีแดงตัวนั้นอยู่ไหนล่ะ อ่ะ อ่ะ นี่มานี่เลยนี่มา นี่ กัดกันทำไมล่ะลูกฮะ ให้กินแล้วจะทำไมต้องกัดกันด้วยล่ะ แบ่งแบ่งให้แล้วเนี่ยแบ่งคนละแบ่งคนละถ้วยแล้วเนี่ยฮะ แบ่งคนละถ้วยแล้วห้ามกัดกันนะ แน่แน่ ยังเลย อ่าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแบ่งแบ่งให้คนละถ้วยเลยอ่ะ อ่ะ ร้อนอยู่นะร้อนอยู่นะ เออเนี่ยแบ่งแบ่งคนละถ้วยคนละเนี่ยเนี่ย จานมาแล้วลูก เนี่ยแบ่งคนละถ้วยแล้วเนี่ย ห้ามกัดกันนะ เออ ห้ามกัดกัน จะกัดกันทำไมล่ะ แบ่งให้กินแล้วเนี่ย ยังยังยัง มานี่เลยมานี่มานี่ยัง มานี่ไอ้ขาวมานี่ มานี่ มานี่ เฮ้มานี่มาขาวมานี่ เฮ้ มานี่มาขาวมานี่มาเฮ้ มาเร็วมามาเฮ้ มานี่ขาวมานี่มา มามาเร็วมานี่มามา ขาว มานี่มามาเร็ว เออมากินนี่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 กินนี่เนี่ย มาเดี๋ยวกินนี่เร็วมาเอา มากินนี่เลย นี่เนาะ เออกินก็แบ่งกันเลยห้ามกัดกันจะกัดทำไมเนี่ย เออ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว มาเร็ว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  มาเร็ว เนี่ยค่ะหมาทุกตัวได้กินแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ารับชมแล้วก็กดไลค์ให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้คิมนะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจคิมนะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้คิมลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายค่ะน้องหมาได้กินแล้วนะคะ